ดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนเที่ยงเนาะ ตอนนี้เฮากำลังสิกลับกรุงเทพ ตอนนี้เฮาอยู่ก่อสร้างเนาะ เฮามาเที่ยวก่อสร้าง อ่า ข้างนี้ก็เป็นภูผาพี่น้อง ภู เป็นภูเป็นเขา ธรรมชาติเลยพี่น้อง เนาะ อันนี้ก็เป็นห้องที่เฮาอยู่เนาะ ห้องพักที่เฮาอยู่เป็นโรงแรมที่เฮาอยู่เนาะ อันนี้ก็เป็นทีมงาน ทีมงานกี้สาวลาวเนาะ ตามรอบๆพี่น้อง อันนี้ก็ภาคทางน่ะ เป็นภูผา ตอนนี้เฮากำลังสิกลับ กลับกรุงเทพ บรรยากาศทางหลังนะ สวยงาม ขาวๆนั่นก็เป็นน้ำทะเลพี่น้อง ขาวๆใช่ขาวๆนั่นก็เป็นน้ำทะเลเนาะ อันก็เป็นห้องพัก ตะเปาะตะแปะเป็นตะแพง ธรรมชาติก่อสร้าง